สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิงต้องใส่คำว่าอาณาจักรของคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับบ้านโนนกอกครับพี่น้องครับ โอ้ยเบิงวาสนาเพิ่นโลดครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านเด้ครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าพี่น้องมองมองมองภายนอกก็สิเป็นคนธรรมดาเด้แต่ว่าถ้ามาสัมผัสเพิ่นอีหลี เพราะว่าศิลปะสุดๆนะครับ มาเบิง ผู้ใหญ่บ้านครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้อันนี้คือส่วนหนึ่งนะอันอันนี้คุณผู้ใหญ่บ้านเฮ็ดเฮ็ดหยังครับเนี่ยเขาเขาว่าหยังก็สวนสวนหยังครับ
ครับ อันนี้เป็นหน้าแปลงแปลงนาสาธิตเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่สิบครับ
เป็นเป็นหน้าหยัง ครับ ถ้ามันไอเขามีโดนขึ้นมาเท่งมันจะอ่านว่ายังไงครับ
ครับ เอ่อรอสิบครบรอบหกปีนักษัตรครับ และได้เป็นรูปมังกรครับ อันนี้เพิ่นเกี่ยวไปแล้วครับ จะเป็นรูปมังกร
โอ้
รูปปีเกิดของในหลวงรัชกาลที่สิบครับ
ครับครับ
ครับผม
ผู้ใดอยู่เทิงฟ้าเด้อผู้ใดอยู่เทิงฟ้าลงมานี่ที่เลี้ยวเห็นมันต่อไปอันอันนี้ว่างไหนครับคุณคุณบอกผู้ใหญ่
เอ่อรอสิบ
รอสิบ
ครับเอ่อครบรอบหกปีนักษัตรครับ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะส่งคลิปไปให้ครับ ที่เราบินเทิงๆครับ
ได้ได้ครับ บ่แม่นมีสำนีเด้ครับพี่น้องต้องใช้คำว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านนักพัฒนาต้องถามว่าสถานที่ท่องเที่ยวของบ้านโนนกอกก็ว่าได้นะครับ
ครับ
ผมว่ารอก็พระเอกผมเลยครับบ่ธรรมดานะครับนี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ้งข้างในเป็นเป็นเป็นร้านนี้ครับ
ร้านกาแฟครับ
เป็นร้านกาแฟ ไปเบิ้งครับ
ครับ
อลังการมาก
ไอ้ ถอยหลังเขามาข้างในเพราะว่ามันเอาเปรียบให้บ้านครับ
โอ
เพ้ราะว่าที่บ้านจะได้ขายของได้ครับ
โอ
ก็เลยถอยร้าน้กาแฟเข้ามาข้างใน เปิดรับมาเมื่อวานรับหน้าอยู่มัดมือครับ
คุณคุณ คุณบอกผู้ใหญ่เป็นคนอ่าอยู่อยู่นี่บ่ครับ
แม่นครับเกิดอยู่นี่ครับ
เกิดอยู่นี่เลย
ครับ อันนี้เป็นหน้าหน้ามูลครับ
ป้า โอ้เป็นเป็นมูลเป็นมั่งเขา
ครับแล้วก็ซื้อเพิ่มอีกครับก็เป็นมูล
โอ้เดี๋ยวผู้ย่างไปข้างหน้าก่อนผู้ย่างไปข้างหน้าก่อน อ่าผู้ย่างไปข้างหน้าก่อน
เดี๋ยวจะมานำตกก็เปิดครับก็ตั้งเวลาไว้ให้
อ๋อ เริ่มดูครับพี่น้องอันนี้เป็นร้านกาแฟเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นร้านกาแฟ เอาไว้เป็นคาเฟ่คาเฟ่ยังอายไหม อันนี้เป็นร้านกาแฟนะครับเป็นร้านกาแฟพูดนะครับกาแฟโนนกอกที่พี่น้องกาแฟโนนกอก นะครับ เราบอกผมเมื่อคืนนี่โอ้ยผมก็ลืมบอกเด็กหน่อยเราบอกว่าให้พาเด็กหน่อยมาอาบน้ำถ้ามันลูกน้องผมมานี่คือที่ตัวนี้แหละครับเบิ้งทรง เนี่ยนะมันตัวนะ
อยู่ตารางกับวิหารหน่วยครับสาครับ
เอ
ครับผม
อ
ครับลืมบอกผมก็ลืมบอกหมู่บ้านครับค่าแต่ยากครับ
ครับว่านี่พูดได้มากครับว่าพูดได้มากก่อน
หมู่บ้านจะมีอ่าท่านสสมาเฮ็ดบุญนำครับ
โอ
แล้วก็ท่านสสแล้วก็จะมีท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย
้ โอ
ครับกับ้อ่าภรภรรยาท่านครับมา
เบิ้งพี่น้องงาม
ครับ
ไอ้คันได้เป็นเป็นโรคยังครับอ่า
ลงตำหูครับ
โรคตำหกพะยางเบิ้งได้บ่ครับ
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งได้ได้ครับได้
อ่าไปเบิ้งครับพี่น้องโรงตำหกมันต่อไปโรงตำหกทอผ้านี่แหละ โอ้ เอาเบิ้งโรงทอผ้าเรา
ดีครับ อันนี้เล่าเขาได้ครับนะ
เล่าข่าวโอ้สมัยผมเป็นเด็กน้อยยังอยู่อยู่ อันนี้เขาจะไปเบิ้ง ลงตำหูกันต่อไปลงทอผ้าไป
ในส่วนโลกตัว้ของบ้านครับ
โอ ประมาณจุดโรงงานเลยครับพี่น้องประมาณจุดโรงงาน มีเกวียนนี่โอ้โห สุดยอด โอ้โห สวัสดีครับแม่ครับ โอ้โหศูนย์การเรียนอันนี้เขาเอิ้นว่า ถ้าเป็นอยู่บ้านผมเขาเอิ้นว่ากี้กระตุกเป็นว่าครับ
บอครับกีกีมือครับ
กี่มือ
กีมือ
สุดยอดมาก
กีมือ
คุณบอกว่าใหญ่ทำเป็นป่ะครับเนี่ย
ทำเป็นครับออกแบบ อันนี้ครับ
โอ้ โอ้ป้าก็ไปส่งออกต่างประเทศอย่างเดียวครับเนี่ย
บอครับในประเทศกัน <coughs> ในประเทศกับบ่ท่านครับ
สวยมากมาดู
จุดประสงค์ไอ้ว่ามันอ่าเขาเรียกว่า ไอ้อัตลักษณ์คือยอมดอกจากดอกบัวแดงครับ จากดอกบัวแดงครับ
งาม สั่งผลิตแม่นบ่เลยครับเนี่ย
ครับแม่นครับ สร้างตำหมู่สนุก
เบิ่ง
ไปเต้นหมอลำขึ้น
ลายผ้าคืองาม
สวยงามมากสวยงามมาก
นึกว่าผ้าพิมพ์ลายครับ
ป้าอันนี้ยิ่งสวยจบ ให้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 ซุ่มอ่ากลุ่มกลุ่มแม่บ้านเขาไปเฮ็ดบ่ครับ
แม่นครับอ่าอันนี้จะเป็นต้นแบบแม่บ้านที่อยู่ในเขตบ้านโนนกอกจะมาตำอยู่ในนี่ครับ อันนี้แล้วก็อยู่เฮียนพร้อมแต่ว่าสมาชิกเขาทั้งหมดมีอยู่สองร้อยห้าสิบคนเพิ่นจะตำอยู่เฮียนครับ
อืม
อันนี้จะเป็นต้นแบบที่เขาขึ้นลายขึ้นแบบขึ้นให้อ่าชาวบ้านมานำแบบครับ
คุณบอกว่ายังไปเรียนมาจากไสครับ
นำแบบ เริ่มต้นมันมันเป็นเองครับเป็นเองเอ่อธรรมดาแต่ว่าไปเรียนเพิ่มเติม
อื
ครับไปเรียนเพิ่มเติมครับ
ม สุดยอดมากครับนี่ครับพี่น้องเป็นผู้ใหญ่บ้านนักพัฒนานะครับผมก็คิดว่า ของเราสิใหญ่ป่านนี้นะครับ มีโอกาสขออนุญาตมาถ่ายทำใหม่เพียงในเด้อครับเด้อ
ได้ครับ อันนี้จะเป็นเอ่อไส้ดินครับ
สวยมาก
อันนี้ไส้ดิน
พี่น้องถ้ามีโอกาสอ่าเปิดเปิดเปิดในคนข้างนอกมาเบิ่งบ่ครับเนี่ย
เปิดครับเปิดทุกมื้อครับ
เปิดทุกมือนะครับสถานที่ยุคบางไหนครับบอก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 เลยครับ
สถานที่นะครับ ถ้าเกิดมาจากทางเมืองอุดรนะครับก็มาทาง ถนนอุดรสกลครับ
ครับ
กิโลเมตรที่สิบสองครับ
อ่าเลี้ยวซ้าย
แต่เลี้ยวเข้ามา บ้านหนองนาคำครับครับผ้มอยู่ในตำบลหนองนาคำได้ครับ
โอ พี่น้องตั้ง จีพีได้เลย ตั้งไม้ไม่ไม่อาจจะหลงแน่จังหน่อยแต่ว่ามันก็จะพามาถือ
ครับผม
นะครับ
ครับ
ขอบคุณคุณพ่อผู้ใหญ่หลายๆครับ อันนี้จ้างมาล้ำความไปด้วยครับพี่น้องอ่าปีหน้าเขาก็จะมีโอกาสพอกันอีกเท่านี้
ครับผม
<laughs> ขอบพระคุณหลายๆครับคุณพ่อผู้ใหญ่ครับมานะครับเด้อผู้ใดอยากมานะครับมาเบิงศูนย์การเรียนรู้นะครับอยู่บ้านโนนกอกหรือว่ามาหาคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านได้เลยนะครับ
ครับผมครับครับ
พี่น้องสิได้อีหยังดีๆกลับไปบ้านแน่นอนครับมื้อนี้ขอบคุณอีกเท่านึงครับครับครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ ได้ได้กินกาแฟแล้วยังจะเหลือพาไปเบิ่ง